สวัสดีครับ และนี่คือรายการจิบฝันบันดาลใจครับ รายการเรียลลิตี้ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆครับ ครั้งนี้น้องๆจะได้รู้เลยครับว่าตัวเองเนี่ยสิ่งที่อยากทำชอบจริง ๆ หรือเปล่า ฝันที่อยากจะทำครั้งนี้ได้ลองทำจะทำได้หรือเปล่าครับ ต้องขอขอบคุณ Nescafe 3in1 นะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 4 ครับแล้วมาดูนะครับว่า 10 อาชีพที่วัยรุ่นไทยอยากทำมากที่สุดนะครับนั่นคืออะไรครับ
เชฟ วิศวกร ผู้กำกับภาพยนตร์ ช่างภาพ สถาปนิก แอร์โฮสเตส นักการทูต นักพัฒนา ดีไซเนอร์ และศิลปินนักร้อง
และอาชีพในวันนี้นะครับเป็นอาชีพที่สาวๆหลายคนใฝ่ฝันครับอยากจะเป็นกันเหลือเกินนะครับนั่นคืออาชีพแอร์โฮสเตสครับกว่าที่จะได้แต่งตัวสวยๆได้เที่ยวรอบโลกได้เดินทางพบปะผู้คนมากมายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับหลายคนก็อยากจะเป็นและก็3คนนี้เช่นกันครับมาพบกับเขาทั้ง3คนเลยดีกว่าครับเชิญครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 1 ฟ้าใส พาดวิจิตรสุชาโต สาวน้อยอารมณ์ดีจากรั้วเกษตรศาสตร์ที่มาพร้อมกับประโยคที่ว่าถ้ามีความฝัน ถ้ากล้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และวันนี้เธอพกความกล้ามาเต็มร้อยเพื่อมุ่งสู่อาชีพแอร์โฮสเตสในฝัน
ตามจริงเคยคิดอยากเป็นแอร์ตั้งแต่ช่วงประถมเพราะว่าพี่สาวที่บ้านนะคะเป็นแอร์ก็เลยคิดว่าเอ้ยเจ๊สวยแล้วก็เดินทางบ่อยขึ้นช่วงมัธยมปุ๊บไม่ได้ภาษาค่ะพักไว้ก่อนแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าภาษาให้ตายให้ดิ้นให้ตายมันก็ต้องใช้แล้วความฝันแอร์ก็กลับมาอีกครั้งไปอ่านรายละเอียดไปอ่านบล็อกโอ้โหถ้าทำได้เนี่ยนะคุณดูแลคนรอบตัวได้เลยจริงๆ
ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 สมาย ปิยะออนสิทธิบุญยพัฒน์นักศึกษาทุนเอกภาษาอังกฤษจากธุรกิจบัณฑิต เมื่ออาชีพแอร์โฮสเตสคืออาชีพในฝันของเธอตั้งแต่เด็ก เธอจึงมุ่งมั่นมาตลอดจนมาถึงวันนี้ ที่ความฝันของเธอกำลังใกล้จะเป็นจริง
รู้ตัวว่าอยากเป็นอาชีพเนี้ยตั้งแต่ประถมปลายๆอะค่ะ เรื่อยๆมาวันหนึ่งประมาณม.ปลายม.5 ม.6 อะค่ะ ตอนนั้นติดไฟแดงอยู่ รถบัสของแอร์โฮสเตสเขาก็มาติดไฟแดงตรงหน้าเราพอดี เด็กครั้งแรกเจอไอดอลเหมือนแบบเจอไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วณวินาทีนั้นเขาก็มองเรากลับมาเหมือนกัน แล้วเขาก็โบกมือให้เรา เรารู้สึกดีมากๆที่เขาทำอย่างนั้นกับเราอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบเขาบ้าง
ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย มิเกล ฐานวี วณิชศิริวัฒน์สาวมั่นจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่มีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสสักครั้งในชีวิต วันนี้โอกาสเป็นของเธอ และเธอก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าไปสัมผัสอาชีพในฝัน
เกลรู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมันไม่ได้เหมือนกันทุกวันอะไรเงี้ยต้องเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยเกลเลยรู้สึกว่าเอ้ยเกลอยากเป็นอันนี้
และไอดอลของเราในวันนี้นะครับ ติดปีกให้กับแอร์โฮสเตสมากว่า 1,700 คนครับ พูดไปแล้วในวงการนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ นั่นก็คือครูอุ้ม มนชยา คุปตะวินทุครับ
ครูอุ้ม มนชยาคุปตาวินทุ ครูสอนแอร์โฮสเตส เจ้าของโรงเรียนพัฒนาบุคลิกภาพและภาษาอาจารย์อุ้ม โรงเรียนเดียวที่มีสถิติผู้เรียนได้เป็นแอร์โฮสเตสสูงสุดในประเทศไทย ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองให้กับน้องๆที่มีความฝัน และนี่คือไอดอลคนที่ 4 ของจิบฝันบันดาลใจ ครูอุ้ม มนชยาคุปตะวินทุ
ครูอุ้มครับ อะไรครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับครูอุ้มเนี่ยสอนน้องๆที่เป็นแอร์โฮสเตสครับ
จากประสบการณ์ที่ไม่ว่าจะส่วนที่เราเป็นแอร์เราเป็น purser จนถึงเราทำในส่วนของการ recruit การ train ลูกเรือ เราก็มีเพื่อนๆที่เป็นกรรมการในวงการนี้เยอะมาก เขาก็ชอบบ่นกับเราว่าอยากได้แอร์ไทย
ครับ
แล้วยิ่งเรากลับมาเมืองไทย ก็มีแต่ใครๆก็เข้ามาถามทำยังไงจะได้เป็นแอร์อยากไปสายนู้นอยากไปสายนี้อยากไปสายนั้น
ครับ
ก็มาถึงตรงนี้ว่า demand ก็เยอะ supply ก็เยอะทำไมเขาไม่สามารถที่จะ match กันได้ นั่นก็คือจุดที่เราคิดว่าเราน่าที่จะจับสองฝั่งนี้เชื่อมเข้าหากัน
ครับผม
สายการบินก็จะได้บุคลากรดีๆ น้องๆ ก็จะได้งานในฝันที่เขาอยากทำ
ก่อนที่จะส่งน้อง ๆ ทั้ง 3 คนไปทำ mission กับครูอุ้มนะครับ ทาง Nescafe 3in1 ขอมอบ Career Part ที่จะช่วยส่งต่อแรงบันดาลใจไปสู่ฝันของน้อง ๆ ได้ครับ ต้องขอมอบภารกิจแรกกับครูอุ้มเลยนะครับ
Mission ที่ 1 เราจะมาดูกันในเรื่องของบุคลิกภาพและ first impression เดี๋ยวหนูจะมีเวลา 1 ชั่วโมงในการเตรียมตัว ทำยังไงที่หนูจะเดินออกมาแล้วทำให้อาจารย์มั่นใจว่า หนูนี่แหละเป็นแอร์ได้ กระเป๋าพร้อม ยูนิฟอร์มพร้อม แล้วพวกหนูล่ะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว เชิญเลยค่ะ 1 ชั่วโมงเท่านั้น
เต็มที่นะครับน้อง ๆ ครับ
ไปดูกันเลยว่าภายใน 1 ชั่วโมง พวกเธอจะเตรียมความพร้อมให้ตัวเองออกมาอย่างไรกันบ้าง
อย่าเรียกว่าแต่งหน้าเลยค่ะ เรียกว่ายัดยัดเข้าหน้าจะดีกว่า หมุนค่ะหมุน เปิดแบบ
ก็จะดูแสงว่ามันเท่ากันหรือยัง
จะมีปัญหากับขนตาปลอมไม่เคยติดอ่ะติดไม่เป็น
ปกติเราทำผมอยู่แล้วปะ
ทำค่ะเพราะว่าชอบเล่นผม
เหมือนคลินิกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็สวยแหละ
ให้ตายสิแมรี่ หาทางเข้ายังไม่เจอเลย เต็มที่แล้วค่ะ ตัวจริงค่ะตบมือ
และก็ถึงเวลาที่พวกเธอจะต้องเข้ามา present ตัวเองกับครูอุ้ม
Alright, what's your name?
My name is Pia Sitthipunyapat and nickname Smile.
Now you have 1 minute. You can say anything about yourself. Just make sure that it's interesting.
I have many activities that representative of university, such as I am an MC, president of scholarship student all over university in the last year.
Alright, I think time's up.
Not
About myself, I'm not a little girl, but I have a big smile. I have more energy, more power to help everyone.
I know that I'm not pretty girl, I'm not perfect girl, I'm not genius and I'm not speak English better. But one thing I proud of myself, I will try to my dream for exchange that I have got. And whatever outcome will be, I will accept them and smile and big smile. That experience for me.
แล้วตอนนี้หนูมีเวลา1 นาทีเช่นเดียวกัน ในการที่หนูจะแสดงอะไรก็ได้ ที่สื่อความเป็นตัวหนูออกมามากที่สุด อะไรก็ได้ที่จะทำให้หนูแตกต่างจากผู้สมัครคนอื่น1 นาทีเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะสมัยก็อยู่ในรายการจิบฝันบันดาลใจนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เราไปพบกับผู้เข้ารอบทั้ง 3 คนนี้เลยดีกว่าค่ะ เราจะได้ไปทราบกันนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรก่อนที่จะทำ mission ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าขอเป็นอะไรที่สื่อความเป็นตัวหนูออกมา จะผ่านเสียงเพลง ผ่านการเต้น ผ่านการแสดง
สีนวลชวนชื่นเอิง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 เอยเอิงเอิง
ทำไมถึงคิดว่าการรำเพลงนี้สื่อความเป็นตัวหนู
เพราะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารำสีนวลให้ความหมายเกี่ยวกับผู้หญิงไทยที่มีความอ่อนหวาน แต่ว่าก็มีความเด็ดขาด มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง
น้องเลือกการเป็นพิธีกรซึ่งไม่ผิดเลย เพราะเขาคิดว่าการพิธีกรเขาสามารถแนะนำตัวเองสื่อความเป็นตัวเขานั่นเป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอด แต่เมื่อเราบอกเขาไปว่าไม่ใช่อะเราไม่อยากได้อะเราไม่ชอบ สิ่งที่เราคิดเราทำดีที่สุดแล้วผู้โดยสารเกิดไม่ชอบขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะน้องสามารถที่จะรับได้ดี มีสีหน้าตกใจเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็สามารถที่จะควบคุมสติได้ ยิ้มต่อ แล้วได้เลือกการแสดงในส่วนของการรำไทย ซึ่งน้องก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ
นะจ๊ะ เท่านี้
หนูคิดว่าแค่นี้จะทำให้อาจารย์ประทับใจได้เหรอคะ
สิ่งที่หนูแสดงออกมามันคือสิ่งที่คนรอบข้างที่ใกล้ๆตัวหนูจะคิดว่าเป็นหนูอะค่ะ
ทำไม
สำหรับอาจารย์ยังคงไม่คิดแบบ
อาจารย์ไม่เข้าใจสิ่งที่จะนำเสนออาจารย์ถามว่าเขานำเสนออะไรมันคือการรำอะไรออกมารำรำรำไม่มีเพลงประกอบไม่มีการสื่อไม่มีการเกริ่นเมื่อถามไปคำถามที่ได้กลับมากลับกลายเป็นว่าเพื่อนเขาเข้าใจคนรอบตัวเข้าใจอาจารย์ไม่เข้าใจความผิดอาจารย์ อ้าว หนูกำลังสื่อให้ใครดูล่ะคะ เวลาหนูไปสัมภาษณ์หนูสื่อกรรมการทุกสิ่งที่ทำไปถ้ากรรมการไม่เข้าใจจะมีคะแนนไหม ไม่มีฉันจะบอกว่าฉันเบื่อมากตอนนี้ทำอะไรที่เธอจะทำให้ฉันหายเบื่อได้
ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่าสำหรับตัวหนูเองแล้วเนี่ยการที่จะเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยค่ะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนะคะครูอุ้มเพราะว่าตามจริงแล้วเนี่ยหนูค่อนข้างเป็นคนไม่เรียบร้อยค่ะ
ฉันเบื่อ
เบื่อจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ปรากฏอาจารย์พอฉันเบื่อ
พี่นาทีนั้นอะ
คิดอะไรไม่ออกให้ทำไงดีอะหนูก็เลยบอกว่า ขอโทษค่ะหนูเป็น entertainer ไม่เก่ง
ฉันอยากเห็นการแสดง
หนูแสดงไม่ค่อยเป็นค่ะ ให้แสดงครูอุ้มต้องการดูแบบไหนคะ
ทำให้ฉันยิ้มให้ได้ละกัน
คือหนูเป็นเจ้าแม่เพลงสันทนาการค่ะ สารวันเตี่ยลงสารวันสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเอ๊ะเอ๊ะสารวันเตี่ยลง
ก็ลืมไปหมดเลยว่าใส่กระโปรงอยู่ใส่ส้นสูงอยู่ก็เป็นแอร์โฮสเตสอยู่อะไรอย่างนี้
เตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเบอร์สิเบอร์เบอร์สิเบอร์เบอร์สิเบอร์คือว่า พอจะได้ไหมคะครูอุ้ม
น่าจะพอได้ค่ะ ฟ้าใสจะมาลักษณะของพิธีกรอีกเช่นกันอาจารย์ก็เลยบอกฟ้าใสสัตว์ที่ว่า ไม่เอาอ่ะน่าเบื่อมากเลยอ่ะดูมาต้องเยอะแล้วอย่างเงี้ยไม่อยากเห็นแล้วอ่ะอยากได้อะไรที่มันสนุกกว่านี้เร้าใจกว่านี้ เป็นถือว่าเป็นจุดที่ฟ้าใสทำได้ค่อนข้างดีอาจจะมากไปสักนิดก็ตรงนี้อาจจะต้องมีการคุยกันนิดนึงว่าน้องเป็น entertainer ที่ดีน้อง entertain ได้แต่ภาพลักษณ์สายการบินเรายังต้อง รักษาอยู่ สมัยคะ สมัยเดินเข้ามา สมัยสวยมากจนกระทั่งอาจารย์ได้เห็นลิปสติกติดฟันหนู นะคะสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นมันทำให้คะแนนความสวยของหนูหล่นหายไปอย่างน่าเสียดายมิเกลคะสิ่งแรกที่อาจารย์สะดุดตามากคือขารู้ว่าอะไรเป็นจุดอ่อนก็จงแก้ไข ปิดบังมันซะก้มลงมองผ้าพันคอของตัวเองแล้วมองผ้าพันคอของเพื่อนข้างๆว่าสภาพต่างกันยังไงบ้างย้อยยับและเยิน รีเทนเนอร์ใส่มาทำไมคะ ลืมถอดค่ะคำว่าลืม เสี้ยววินาทีนั้นฆ่าอนาคตได้ ฟ้าใสยืนถอนหายใจเฮือกเฮือก อย่างแรกอะค่ะ ผมอะค่ะหนูไปทำอะไรมาคะทำไมสภาพมันเป็นอย่างนั้น แล้วอีกอย่างที่อาจารย์เห็นได้ทันทีตอนที่หนูเดินเข้ามา ฉันว่าจะเห็นฟันหนูครบ 32 ซี่ แถมเข้าไปถึงต่อมทอนซิลนะคะ ผู้โดยสารอยากเห็นรอยยิ้มสวยๆ แต่ไม่อยากเห็นฟันกรามของแอร์นะคะ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก ต้องบอกตรงๆว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆ แต่ยังไงก็ตามเราต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งคน ผู้ชนะที่ตอบโจทย์ ของ mission นี้ได้ดีที่สุด สมาย ฟ้าใส
และผู้ชนะภารกิจแรกจะเป็นใคร ติดตามได้ในช่วงหน้า
เราเป็น representative ของสายการบิน ผู้โดยสารทุกคนคาดหวังไว้ว่าจะได้เห็นแอร์ที่สวย ดูดี มีบุคลิกที่ดีตลอดเวลา เพราะฉะนั้น grooming ของเราต้องเป๊ะเสมอ เมื่อเราได้ยูนิฟอร์มที่เราภูมิใจมาแล้ว เราควรจะต้องทำทุกอย่างให้เหมาะสมกับยูนิฟอร์มอันนั้น